มี 3 ปุ่มแบบนี้นะคะ ปุ่มเปิด ปุ่มโหมด แล้วก็ตั้งนาฬิกาค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็กดถัดไปของเพลงที่เราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กดปุ่มค้างที่ปุ่มแรกค่ะ กดค้างที่ปุ่มแรกเพื่อเปิดเครื่อง
Pairing mode.
ปุ่ม M มีเชื่อมบลูทูธ
FM radio.
มีวิทยุ
แล้วก็สุดท้ายดูแล
Auxiliary connection.
มี AUX นี่ก็จะเป็นไว้เชื่อมต่อกับสาย AUX ด้านหลังค่ะ เชื่อมเป็นลำโพง แล้วก็ต่อไป
Pairing mode.
เป็นคำแบบนี้จะเป็นการเชื่อมบลูทูธค่ะ
ต่อไปเป็นการตั้งนาฬิกาค่ะ อันนี้เป็น 11:50 กว่าๆเราสามารถเปลี่ยนเวลา reset ตัวเครื่องได้ค่ะ ที่ปุ่มที่ 3 อันนี้ปุ่มนาฬิกา กด 2 ครั้งค่ะ กึกกึกเราจะมาเลือกชั่วโมงกัน ปุ่มแรกก็คือสามารถเลื่อนค่ะเป็น 12 หรือกลับมาเป็น 11 โมง แล้วถ้าเรากดนาฬิกาอีกหนึ่งครั้ง จะเป็นการเลือกนาทีค่ะ นาทีเราก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน กดบวก 51 52 หรือกดถอยหลังกดลบ ก็คือตั้งเวลาแบบนี้ได้เลย ต่อมาจะเป็นการตั้งนาฬิกาปลุกค่ะ ก็คือปุ่มนาฬิกาอันที่ 3 เหมือนเดิม กดค้างค่ะ ถ้าตั้งเวลาเราจะกด 2 ครั้ง แต่ถ้านาฬิกาปลุกเราจะกดย้ำไป 3 ครั้งค่ะ 1 2 3 เสร็จแล้วกดอีก 1 ครั้ง จะเป็นการเซตเวลาค่ะ เราจะให้ปลุกตอนกี่โมง ปลุกตอน 11 โมง ปลุกตอน 9 โมง 8 โมงเช้า ถ้าเปลี่ยนเป็นนาทีเราก็กด 1 ครั้ง มันจะกระพริบที่นาที เราจะให้ปลุกตอน 8 โมง 5 นาทีก็ได้ แล้วแต่เลย เสร็จแล้วเราก็กดอีก 1 ครั้งเพื่อตั้งเวลาใหม่ ทีนี้ถ้าเราไม่สามารถกดเปลี่ยนโหมดตัวอื่นได้เนี่ย ให้เรากดที่ปุ่มแรก 1 ครั้งค่ะ หลังจากที่ตั้งนาฬิกาแล้ว มันก็คือการ setting นั่นเอง กด 1 ครั้ง
Clock mode. Auxiliary connection.
เมื่อกี้เป็น clock mode อันนี้เราจะเปลี่ยนโหมดค่ะ
Pairing mode.
ถ้าตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ เราสามารถเปิดบลูทูธได้เลย ชื่อบลูทูธก็คือ WD 200ค่ะ WD 200ตัวก็สามารถเข้า YouTube เพื่อฟังเพลง หรือว่าอะไรต่างๆได้เลย
난 그러지 너 같아. 너가 어디 있던지 들릴 때면 고민도 없이.
เราเบาเสียงจากตัวโทรศัพท์ หรือว่าจะเพิ่มเสียงลดเสียงจากอันนี้ได้เลยค่ะ กดเลื่อนเพลง กดเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยตามปกติ มาจะเป็นการใช้ wireless charge ค่ะ Android เนี่ยจะเป็นแล้วแต่รุ่น แต่ถ้าเป็น iPhone ก็คือตั้งแต่รุ่น 8 ขึ้นไป ที่รองรับ wireless ค่ะ เราจะเอาสายชาร์จ Type C ค่ะ ที่เขาแถมมาในเครื่องเสียบปลั๊กให้เรียบร้อย แล้วก็เสียบเข้าข้างหลังแบบนี้เลย เพราะว่ามันต้องใช้กระแสไฟที่เยอะค่ะ มันจะมีไฟแดงแบบนี้ แล้วเราสามารถวางโทรศัพท์ที่รองรับ wireless เนี่ยเข้าไปได้เลย เป็นทั้งวิทยุค่ะ แล้วก็เป็นตัว wireless ได้ด้วย ดึงออกค่ะ วางแนวนี้ก็ได้ค่ะ จะเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งเนี่ย ตัวชาร์จก็จะยังชาร์จ wireless แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆ